โอเคนะครับนะคราวนี้เรามาดูเรื่องของวงจรนะครับ วงจรของ power test เนาะ ก็ระบบ Wi-Fi นะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะ ถ้ามีเบรกเกอร์ก็เอาเบรกเกอร์นะครับ ถ้าไม่มีก็ต่อตรงได้ แต่ก็จะเสี่ยงความเสี่ยงจะตกอยู่ที่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ซึ่ง ก็แล้วแต่ความชอบหรือ <laughs> ตามใจนะครับ ก็เริ่มจากปลั๊กนะครับปลั๊กของเราอะเนาะแล้วก็ใส่สายที่ปลั๊กนะครับ จะเป็นสาย 1 หรือสาย 2 ก็ได้แล้วแต่เลยเนาะ ต่อมาคือวิ่งไฟจากปลั๊กเนี่ยเข้าเบรกเกอร์ก่อนนะครับ พอเข้าเบรกเกอร์เสร็จปุ๊บเนี่ย จะเข้าจากฝั่งบนหรือฝั่งล่างก็แล้วแต่นะครับ พอเข้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมเข้าคู่ล่างแล้วก็ออกคู่บนเนาะถ้าเปิดเบรกเกอร์ปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าหาตัวเครื่อง power test ของเรานะครับเนาะ ทีนี้พอเข้าปุ๊บก็ต้องมีออกใช่ไหมนี่พอ 2 เส้น line กับ neutral เราไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะต้องลายหรือจะต้อง neutral อะไรนะครับ แต่ก็ ถ้าหาได้ตาม Data ก็โอเคนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว ปลั๊กมันถ้าไม่ใช่ 3 ตาเนี่ย เราก็ใส่สลับกลับไปมันก็ได้นะครับ มันก็ทำงานปกติเนาะ ก็ ผ่านไปทาง line กับ neutral นะครับ เข้าปึ้งปึ้งเข้าที่ตาม Input นะครับ L in นะครับ แล้วก็ N N เนี่ยจะต่อร่วมกันอยู่แล้วนะครับ เส้น 2 เส้นเนี่ยจะต่อร่วมกัน เข้า L input แล้วก็ N ร่วมปึ้ง ต่อมาขาออกนะครับ อันนี้คือขาเข้าเราเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็คือขาออกก็คือออก I output L นะครับ แล้วก็ N ร่วมนะครับนะแค่นี้เอง ออกมาก็เข้าตัวปลั๊กนะครับ โอ้ เป็นวงจรง่ายๆนะครับเนาะ เอาไว้ทดสอบของแบบง่ายๆ โอเค โอเคครับ คราวนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการประกอบแล้วเนาะ อันนี้ผมก็ถ่ายเป็นภาพ footage มานะครับนะ ก็ ง่ายๆครับ ข้อแรกคือวาง layout ก่อนเนาะ วาง layout อุปกรณ์ว่าเราจะติดตั้งอุปกรณ์ไว้ตรงไหนอย่างเงี้ย เนี่ย วางจุดติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็แล้วแต่ที่เราต้องการเนาะ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ กล่อง 4 box นะครับ กล่อง 4 box ก็เป็น ไม่ใช่กล่องใหม่นะครับ ก็ไปค้นหากล่องมาเห็นมันก็พอใช้ได้ก็เอามาใช้เลยเนาะ ทีนี้ อย่างที่บอกอุปกรณ์เราก็มีหลักๆก็มีนี่ นะครับ ตัว power test นะครับ แล้วก็ ปลั๊กนะครับ ปลั๊ก AC นะครับ 3 ตาก็ดี มันจะได้ใช้งานได้หลากหลาย แต่จริงๆต่อแค่ 2 สายนะ ไม่ได้ต่อกาวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้เบรกเกอร์นะครับ พอดีหาเบรกเกอร์ไม่เจอก็เลยใช้อันนี้ไปเลยเนาะ โอเค ต่อไปก็เป็นสาย 2 นะครับ สาย2คูณ 1.5 นะครับ เป็นสาย คู่นะครับ นี่สายคู่ ก็สายทั่วไปแหละครับ ที่เอาไว้เดินตามบ้านนะเนาะ ก็เจออันนี้ก็ใช้อันนี้นะครับ โอเคนะ อุปกรณ์ก็มีราวๆนี้นะครับ ต่อมา พอเราวาง layout ตัวทดสอบนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์นะ สรุปก็คือผมก็จะวางไว้ตรงนี้เนาะตัว Sonoff เนี่ย แล้วก็เตรียมปลั๊กเตรียมปลั๊กนะครับ เตรียมเสียบสายนะครับ เข้า Input Output ของตัวเซนเซอร์ของเรานะครับ ก็เริ่มจากฝั่ง Input ก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนี่คือนะครับ L นะครับ ก็เราก็กำหนดให้เลยว่านี่ L Input นะครับ ก็ สายมันจะเป็นสี น้ำเงินกับน้ำตาลนะครับ ผมก็กำหนดให้น้ำเงินเป็นลายนะครับเนาะ แล้วก็น้ำตาลเป็น N นะครับ neutral เนาะ เริ่มต้นที่ขาเข้าก่อนนะครับ นี่ดู N นะครับ N กับ L นะ เริ่มจากขาเข้าก่อนนะครับ ก็ แน่นอนครับ ค่อยๆไล่นะครับ ไม่ต้องรีบเนาะ โอเค แผ่นที่รูปที่ 1 เสร็จแล้วก็ไปรูปที่ 2 นะครับ รูปที่ 2 ก็คือ พอเราใส่ Input เสร็จปุ๊บใช่ไหมอันนี้เราก็เอา Output นะครับ นี่เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นที่ 3 นี้นะครับ นี่ Output นะ เส้น Output นี่เส้น Output นะ N กับ N มันต่อร่วมกันนะครับ แล้วก็มีที่ให้เสียบแล้วก็เสียบได้เลยนะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ Output 2 ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ L นะครับ นี่ L นี่ที่จะต้องวิ่งไปหาปลั๊กนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย2เส้นเนี่ย เส้นนี้ กับเส้นนี้เนี่ยวิ่งไปหาปลั๊กนะครับ เนาะ ปลั๊กตัวเมียนะ ไม่ใช่ปลั๊กตัวผู้นะครับ แล้วถ้าอยากจะใส่กาวก็มีนะครับ นี่เส้นจุดของกาวก็มีมาให้นะครับ นี่กาวคู่นี้ ซึ่งในคลิปนี้ไม่ได้ใส่นะครับ ก็จะเป็นตรงๆเลยเนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของปลั๊กตัวเมียนะครับ ก็ออกแบบติดตั้งนะครับ ก็เอา แล้วแต่นะครับว่าจะใช้อะไรในการเจาะ บล็อกพลาสติกนะครับ ก็ตามใจเลย ส่วนผมใช้หินเจียเลยไวดีนะครับ ก็ติดตั้งบล็อกพลาสติกเจาะ แล้วก็ใส่ให้ดูสวยงามก็ตามระเบียบนะครับเนาะ พอเราต่อสายเสร็จแล้วเราก็ใส่ เข้ากับตัวปลั๊กตัวเมียได้เลย นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ input input ส่วนอันนี้คือ output นี่นะครับเนี่ย output ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ นะ input ก็จะอยู่ฝั่งนี้ ก็โอเคครับ แค่นี้ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วเนาะ ง่ายๆนะครับ power tester ของเรา ก็เสร็จแล้วก็คราวนี้ก็หาตรงสติกเกอร์มา แปะนะครับ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ช่องซะหน่อยเพื่อให้มันดูขลังขึ้น <laughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง MY FAME Channel นะครับเนาะ เพราะว่าต่อจากนี้ก็จะได้ใช้เครื่องนี้ในการ พิสูจน์ค่าอะไรต่างๆนะครับ ได้เยอะขึ้นเนาะโอเค โอเคนะครับ คราวนี้พอก็มาถึงในเรื่องของ แอปพลิเคชันนะครับของ EV Link นะครับ ก็ไปสามารถไปดาวน์โหลดนะครับ ได้ที่ Play Store นะครับ นี่ Play Store ตรงนี้เนาะ แล้วก็กดค้นหานะครับ EWE นะครับ นี่ EV Link นะครับ ก็จะเจอแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือหน้าตานี้เลยนะครับ นี่ Smart Home เนาะ โอเค ต่อไปก็คือเปิดนะครับ ถ้าไม่ได้ติดตั้งก็จะไม่ได้เปิดนะครับ เปิดตัวนี้เนาะ ก็จะเข้ามาถึงหน้าตาโปรแกรมนะครับ อันนี้ผมใช้โหมดกลางคืนเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโหมดกลางวัน โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ พอมาถึงโปรแกรมแล้วนะครับ อันนี้คือในเรื่องของปั๊มน้ำสวิตช์นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนาะ แล้วก็ทำเสร็จแล้ว ต่อมาเราจะมาบวกนะครับ บวกเจ้า Sonoff ตัว Power Manage เนี่ยนะครับ ก็โดยการกดบวกนะครับ นี่บวกนะ แล้วก็ นะครับ เลือกการจับคู่เนาะ โอเค โอเค พอเลือกการจับคู่นะครับ คราวนี้เราก็ เสียบปลั๊กนะครับ ตัว Sonoff Power ของเราเนี่ยนะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บแล้วก็เลือกจับคู่อย่างรวดเร็วนะครับ เพิ่ม 1 อุปกรณ์เรื่องของWi-Fi ของเรานะครับ Wi-Fi ของทางบ้านเราเนี่ยว่าเป็น Wi-Fi อะไรนะครับ อย่างที่บอกก็คือว่าใช้ Wi-Fi 2.4G นะครับ ไม่ใช่ Wi-Fi 5G เนาะ แล้วก็ชื่อ Wi-Fi ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ด้วยนะครับเนาะ แล้วก็กดถัดไป นะครับ คราวนี้ โหมดจับคู่อัตโนมัติเนี่ยก็จะจับคู่กับอุปกรณ์ของเรานะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กเนาะ เสียบปลั๊ก เจ้า Sonoff นะครับ แล้วก็รออย่างเดียวเนาะ ต่อไปก็คือรอ โอเค เจอแล้วนะครับ เจอแล้วก็คือ โอเค นี่ครับ ชื่อตามนี้เลย เป็นรหัสของตัวเครื่องนะครับ และคุณสมบัติเนาะ อันนี้ก็โอเค กดเสร็จเลยเนาะ ผมไม่ได้เพิ่มอะไร เดี๋ยวค่อยไปปรับแต่งเอาทีหลังนะครับ โอเค คราวนี้เราก็เจอกับนี่แล้ว เห็นไหม เนี่ย device 363 อะไรเนี่ย เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ ก็จะเจอกับ แรงดันไฟนะครับ ทั้งหลายเนาะ วัตต์ นะครับ W นะครับ W ตัวนี้เนี่ยนี่ W นี่วัตต์นะครับ A ก็คือกระแสนะครับ แรงดันตอนนี้อ่านได้230 เอ้ย 223.9 โวลต์นะครับ โอเคเนาะ คือตอนนี้ยังไม่ได้เสียบโหลดอะไรนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบโหลดดูสักหน่อยเนาะ เอาเป็น ปลั๊กนะครับ เอาเป็นกาว ปืนกาวแล้วกัน เสียบปืนกาว เสียบเข้าไป ฟึบ โอเคเสียบแล้วนะครับ ในปืนกาวตัวนี้กินไฟอยู่ที่ 10 วัตต์นะครับเห็นไหมง่ายๆเลยเห็นไหมเราเพิ่มอย่างรวดเร็วเลยนะครับนี่เราได้แล้ว1อันเนาะ ถามว่าเราแก้ไขอะไรได้ไหมเปลี่ยนชื่อได้ไหมเราเปลี่ยนได้นะครับนี่ในชื่ออุปกรณ์นี่ นะครับ เปลี่ยนเป็น ทดสอบ พลังงานเอางานเขียนผิดงาน งออาโนงาน เรียบร้อย นะครับบันทึกนะโอเคเสร็จแล้ว คราวนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อทดสอบพลังงานนะครับ ถามว่าทำอะไรได้บ้างสามารถตั้งเวลาปิดได้นะครับอย่างกรณีอย่างเงี้ยผมเสียบปลั๊กอยู่นะครับก็สามารถปิดได้นี่ สั่งให้หยุดจ่ายกระแสหยุดจ่ายพลังงานไปให้โหลดนั้นๆนะครับซึ่ง ก็โอเคอย่างที่ผมบอกเจ้าเนี้ย สามารถจ่ายพลังงานได้สูงสุดที่15แอมป์นะครับเนาะ ก็เยอะอยู่นะครับถามว่าแอร์ได้ไหมแอร์ 12,000 BTU ได้นะ แล้วก็ พวก อุปกรณ์ที่ไม่เกิน15แอมป์นะครับ15แอมป์ก็อยู่ราวๆไม่เกิน เท่าไหร่นะ 2,000 กว่าๆวัตต์อะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับพอดีไม่ได้คำนวณเหมือนกันเนาะ อยู่ราวๆนี้นะครับก็เปิดใหม่ปึ้ง โอเคคราวนี้ก็จ่ายพลังงานไป ที่เสียบ12 วัตต์เห็นไหม สวยครับ 0.5 แอมป์ไหนดูที่การใช้พลังงานของเรา ยังไม่มีกราฟขึ้นนะครับเนาะ โอเคนี่ตอนนี้ยังไม่มีการใช้ยัง 0.0 อยู่เนาะ ต้องใช้เวลานิดนึง โอเคสวยครับคราวนี้ตัวเนี้ย ก็ถือว่าจบแล้วนะครับเดี๋ยวตัวเนี้ยจะเป็นพื้นฐานของ การเอามาใช้นะครับเอามาทดสอบพลังงานในต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์มุ้งหรือว่าตัวเครื่องน้ำแข็งที่จะทำคลิปออกมานะครับก็ โอเคถือว่าใช้งานได้นะครับ